ดอกไม้สวยๆค่ะ พี่ภาไปเก็บมาจากหลังบ้านตะกี้นี่เองนะคะ เพราะว่า เขาอยู่ในช่วงใน ข้างๆ มันต่ำนะคะ ที่ตรงที่เขาอยู่นะคะ พี่ภาก็เลยไปเก็บเอามาซะมาใส่กระถางมาใส่ เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่ภาออกไปช็อป มานะคะ ก็ ไม่ได้ดอกไม้มานะคะ ทุกคน พี่ภาก็เลยมาเอาดอกไม้ในสวนหลังบ้านแล้วกันนะคะ สวยๆค่ะ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ดอกเริ่มจะแก่แล้วก็มีนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดอกนี้ทน นะคะ ของเรามีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเอา ของเรามา ใส่กระถาง ดีกว่านะเพื่อนๆ ดีกว่าจะปล่อยให้เขา ร่วงโรยทิ้งไปนะคะ ทุกคน นี่น้องนิกกี้ก็ทำกาแฟมาให้นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยๆ สวยไหมลูก น้องนิกกี้ว่าสวยไหมลูก
สวย
เห็นไหมคะ
Very beautiful.
Very beautiful น้องนิกกี้บอกนะคะ สวยมากเลยค่ะ สีชมพูนะคะ แต่บางที่นะคะ ถ้าเราไปปลูก มันเป็นกับ เขาบอกว่ามันเป็นกับดินนะคะ ดินตรงนั้นมี อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ แคลเซียมต่างกันหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็สีมันก็จะออกไปต่างกันนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะว่าสวยขนาดไหนนะคะ ไม่กี่ช่อเองใช่ไหมคะ พี่ภาเป็นคนชอบดอกไม้นะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่ภาจะไปใส่ตรงกลางนะคะ เพราะว่าเขา จะเป็นคดๆงอๆหน่อยนึงนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ อันนี้เห็นไหม ในสวนพี่ภาก็ยังมีดอกไม้อีกเยอะแยะที่จะออกมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ พี่ภาก็จะนำมาให้เพื่อนๆ ได้ชม มาแบ่งกันชม ต่างๆเวลาไปนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้เขาลงไปไม่ได้นะคะ มัน ไม่กี่ช่อเองนะคะ เต็มเลยค่ะ ดูสิคะ สวยไหมคะ ลูกสาวพี่ภายืนยิ้มใหญ่เลยค่ะ คุณแม่ทำอะไรนะคะ เห็นดอกไม้ไม่ได้เลยนะคะ นี่คู่มือพี่ภานะคะ ตัดกิ่งไม้ที่ดีนะคะ ต้องมีกรรไกรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะในสวนจะมีแต่ดอกไม้นะคะ ผักกุ้ยช่ายพี่ภาก็มีนะคะ พี่ภาวันนี้ไปเก็บมานะคะ ไม่ได้ทำผัดไทยนะคะ อยากทานกุ้ยช่าย ขนมกุ้ยช่ายค่ะ ก็เลยจะนำมาทำขนมกุ้ยช่ายนะคะ สักนิดนึงนะคะ ได้ทานสักหน่อยก็หายอยากทานแล้วค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ